กลับบ้านแล้วยังครับ กลับบ้านนะ บ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านนะครับ
ชอบ
บายแล้ว
มาซื้อตุ๊กตาพี่หมู เจว่าคะ เจว่ามากินวัวไอไหมคะ เสียงดัง เชว่า เชว่าต้องทำเบาๆจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ดูมาสี
ต้นไม้มีชีวิต
มีใจ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
วี วี
ขอบคุณค่ะโอ้ชิ้นใหญ่เลย
มาเอา
เชว่ามาแล้วค่ะ อ่ะเก็บเก็บไว้ก่อนค่ะ อ่านี่ค่ะ
มา
เอามาแล้วกินเลยค่ะ กินเลยค่ะมาม่าให้ชิมค่ะ อ่ะชิมก่อน ชิมไหมคะ อืมแต่ว่าอร่อยนะ อืม นั่นกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่คะ เคยว่าครับ ว่ามาหามาม่าหน่อย เสียงดังนะ ทำเบาๆ มากินขนมเร็ว
ก็ วาง ได้ก็วางได้ก็
กดวางใคร กดวางยายยายเหรอ
ก็วางใคร
กดวางใครล่ะ ดูไฟฉวยเหรอคะ ไฟฉวย
เออ